สวัสดีครับอยู่กับผมเสี่ยภพ ดั้มซิ่งนะครับ ติดทั้งวันครับ วันนี้ก็เอาเจ้า PC60 ครับมาลอกนา ส่วนอีกคันก็ อยู่ประมาณ300เมตรครับ อีกคันอยู่ฝั่งนู้นครับฝั่งบ้านฝั่งนู้นครับ300เมตร ก็ใช้เจ้าตัวเล็กมาขุดก่อนนะครับ เรื่อยๆครับ มาเลยก็เจองานหนืดเลยครับเจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวกลางนี่ ไม่ค่อยได้เจอครับงานหนืดๆเจอซะส่วนน้อยครับ หรืออาจเป็นเพราะว่า เจ้าตัวกลาง สามารถทำงานได้คล่องกว่า <laughs> หรือเปล่าไม่รู้นะ เรามาชมการทำงานของเจ้า PC60-5 ครับ ซีเรียนสูงครับ เครื่องยนต์4สูบครับ ไม่มีเทอร์โบนะ เร็วเหมือนกันครับคันนี้ ขุดได้วันละ100กว่าเที่ยวเหมือนกันนะถ้ารถวิ่งตลอดครับ ไม่ยอมเจ้าตัวกลางตัวใหญ่แน่ครับประหยัดน้ำมันด้วยนะคันนี้ พันกว่าๆนี่อยู่ได้ทั้งวันครับ1,500ครับ 1,500นี่อยู่ได้ทั้งวันนะ ที่เหลือก็แล้วแต่ความสามารถของคนขุดครับว่าจะขุดได้เยอะหรือได้น้อยนะ บอกไว้เลยครับ1,500ทั้งวัน เป็นรถขุดที่ใช้งานดีครับ ใช้มา10 กว่าปีแล้วครับคันนี้ ก็เพิ่งได้ออกงานประมาณ 2-3 วันครับ โอ้ ใส่ดินมาตรฐานจริงเลยครับจานพบ ใส่ดินมาตรฐานขนาดนี้มีหรือชาวบ้านเขาจะไม่เอาครับดินอย่างสวยเลยครับ รถบริษัทกับรถบริษัทครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะรอดหรือจะร่วงนะ โอ้โห เอาไม่อยู่ครับแหม รถแรงครับ ไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว นี่ครับ ตรงนั้นเลยครับ ที่เนินที่สุด จะรอดหรือจะร่วงเรามาดูกันครับไป โอเคครับผ่านไปหนึ่งด่านครับไปเหลือด่านสุดท้ายครับตรงรถไถ ได้อยู่ครับ ผ่าน มา เมกา มุลามักจก ฝนตกบ่อยมากครับช่วงนี้ครับ 3-4 วันแล้วครับแดดไม่ค่อยออกเลย นี่ฝนดูทรงแล้วเหมือนจะมาอีกหรือเปล่า ถ้าฝนแบบนี้ครับคนทำงานตายครับผม <laughs> สถานีรถขุด วันนี้ก็ได้คนละไม่ถึง10 เที่ยวนะ ทำงานก็เที่ยงแล้วครับ แล้วก็มาเจอที่จมๆอีก แหม ยากครับงานนี้ตึงจัด เมื่อไหร่จะได้รถมือหนึ่งกับเขาครับเนี่ย ก็เล่นมือสองมาทั้งชีวิตครับ ไม่มีงวดครับสบายใจ แต่ว่าซ่อมนิดหน่อย <laughs> น่าเบื่อครับซ่อมรถ ขนาดผมไม่ได้เป็นคนซ่อมผมยังรู้สึกเบื่อแทนเลยครับ เหนื่อยหน่ายกับรถครับ รถเก่าๆ แต่ก็ แทบจะอยู่ตัวแล้วครับแต่ว่าความสะดวกสบายครับมันก็ไม่เท่ารถใหม่ครับ รถใหม่นี่ ขับสบายใจครับแต่ไม่สบายตัวครับ ขับสบายใจนี่คือไม่ต้องกลัวครับเรื่องเสียครับ แต่ไม่สบายตัวนี่ก็เงินในกระเป๋าครับมาส่งงวดนะ ตัวร้อนพับพับพับเลย ก็ออกรถขุดก็อยากออกแบบสดไปเลยนะโอ้ยเที่ยวนี้ค่อนข้างใส่น้อยครับ แม่สงสัยเห็นจมบ่อยแล้วมั้งคันนี้ ไปแล้วครับ 7E เฮ้อ ทรงพลังจริงๆน่าจะไม่มีปัญหาครับ ครับด่านแรกไปแล้วครับ ไปผ่านตรงนี้ได้ครับต่อไปเจอด่านที่สองครับตรงรถไถ เออที่เดิมไหมที่เดิมไหม หลอดโอ้ขนาดใส่ไม่ค่อยเยอะนะครับนี่ ตึงจัดเลย มา เสียเหมครับ คันต่อไป ก็ดูเพลินๆครับรถขุดไม่มีอะไรมากหรอกครับ อาชีพรถขุดก็รายได้ดีระดับ เขาเรียกว่าระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่อันดับหนึ่งนะก็ประมาณระดับหนึ่งครับ ธุรกิจที่ดีที่สุดตอนนี้ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> หาเงินได้เยอะก็จริงครับแต่ว่าต้องเอามาซ่อมด้วยนะรถขุด น้ำมันก็ต้องใช้ครับ แหมถ้าใช้ไฟฟ้าเหมือนรถในเหมืองเหอ ไม่อยากจะคิดเลยนะว่าจะเหลือเงินขนาดไหนครับ เครื่องจักรนี่การลงทุนก็คือน้ำมันครับ ลงทุนน้ำมันไปนี่ ไม่รู้ว่าจะเหลือเท่าไหร่ครับ ลงวันนี้ก็ได้เท่าไหร่ก็เหลือเท่านั้นแหละครับ <laughs> หักค่าน้ำมันนิดหน่อย อาจจะไม่นิดนะครับสำหรับบางคนก็วันละ 2-3 พันแล้วน้ำมัน ช่วงนี้น้ำมันแพงจัด หน้าดินสวยมากครับ อ้าว เอ๊ะเหมือนจะมีรถคันหนึ่งครับ น่าจะเรียบร้อยครับ มี CHK 2 คันครับ213 คันครับ CHK ก็ Robocop ทั้งคู่ครับ210 ก็เมกาครับ3 คัน ตอนเดียวนี่3 คันครับ แคป2 คัน อ่ะเรียบร้อยครับ ไปแล้วเสียเหม จะรอดหรือจะร่วง เฮ้ยแรงอยู่แล้วครับรถห้าง สบายสบายครับ มา ไปถอดกันชนทิ้งที่ไหนเนาะคันนี้ มาคันสุดท้าย Robocop CHK อยู่สุรินทร์ครับแต่เพ้นลายบุรีรัมย์ครับ ก็เข้ากับสีรถดีครับสีน้ำเงินสีฟ้า ถ้าจะเพ้นสีเขียวก็อาจน่าจะไม่ค่อยเข้าครับ ก็รู้สึกแปลกๆครับขับคันกลางๆแล้วก็มาขับคันเล็ก ก็ต่างกันเยอะครับ ครึ่งต่อครึ่ง เครื่องทำงานนี่ไม่ต้องพูดถึงครับคันนี้ สบายอยู่แล้ว โอ้โหจมไม่พักเลยครับฝั่งโน้น มารถเปล่าครับ ก็เอารถไถมาสแปร์ครับ แล้วก็ แหม่ทั้งแมคโครทั้งรถไถครับอยู่บ่อเดียวกันหมดเลยครับ กะว่าเทไม่ค่อยไกลครับขนสบายๆ ดูทรงแล้วไม่น่าสบายแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ